สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำปีกไก่ต้มน้ำปลา สูตรนี้ทำออกมารสชาติอร่อยกลมกล่อม ทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยลงตัวมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
สำหรับเมนูปีกไก่ต้มน้ำปลาส่วนผสมแน่นอนเลยค่ะ ตัวแรกจะเป็นปีกไก่นะคะ แม่ซีซื้อมาจากตลาดจำนวนทั้งหมดก็คือ 1 กิโลกรัมค่ะ ส่วนสมุนไพรที่เราจะใส่ลงไปก็จะมีตะไคร้กระเทียมจีนพริกไทยดำชนิดเม็ด ผักชี ทั้งหมดนี้ต้องนำไปบุบก่อนนะคะ ส่วนเครื่องปรุงก็จะมีซอสปรุงรสฝาเขียวซีอิ๊วดำหวานซีอิ๊วขาว น้ำปลาแท้อย่างดี ย้ำเลยนะคะสำหรับเมนูนี้ต้องใช้น้ำปลาแท้อย่างดีถึงจะอร่อยค่ะ แล้วก็สุดท้ายน้ำตาลมะพร้าวหรือว่าน้ำตาลปี๊บก็ได้ค่ะ ก่อนอื่นก็ทำการล้างไก่ก่อนค่ะ เพราะว่าเวลาซื้อมาจากตลาดเนี่ยมันจะมีกลิ่นคาวมาก วิธีการล้างให้หมดคาวนะคะ แม่ซีก็จะใช้เกลือแบบนี้ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ขยำให้เข้ากันนะคะ พอคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วก็เกลือละลายเนี่ยก็ทำการล้างน้ำสักประมาณ 3-4 รอบค่ะ ล้างเสร็จแล้วก็พักให้สะเด็ดน้ำ จากนั้นเดี๋ยวแม่ซีจะนำมาบั้งค่ะ เราก็บั้งง่ายๆนะคะ แบบนี้เลย บั้งเพื่อที่ว่าเวลานำไปต้มเนี่ยเครื่องปรุงต่างๆจะได้ซึมเข้าเนื้อไก่ได้ดีนะคะ แล้วก็เพื่อความสวยงามด้วยค่ะ หรือใครจะไม่บั้งก็ได้แล้วแต่นะคะ เตรียมภาชนะที่จะต้มไก่ วันนี้แม่ซีใช้เป็นกระทะนะคะ ใครจะใช้หม้อหรือภาชนะอะไรก็ได้ตามสะดวกเลยค่ะ จากนั้นก็เรียงตะไคร้ลงไป ตะไคร้บุบนะคะ ตามด้วยรากผักชีบุบ กระเทียมจีนบุบ พริกไทยดำชนิดเม็ดบุบ ตามด้วยปีกไก่ เรียงลงไปได้เลยค่ะ เรียงไก่เสร็จแล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปได้เลย ให้ท่วมชิ้นไก่นะคะ แล้วก็ตามด้วยเครื่องปรุงต่างๆ น้ำปลาค่ะ ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วดำหวานนะคะ และน้ำตาลมะพร้าวค่ะ ยกกระทะมาตั้งเตาได้เลย เราจะใช้ไฟแรงในช่วงแรกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะรอให้น้ำเดือดค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดเนี่ยจะเห็นว่ามีฟองลอยขึ้นมาช้อนทิ้งให้หมดเลยนะคะ มันจะเป็นพวกคราบเลือดคราบของเสียต่างๆค่ะ พอน้ำเดือดแบบนี้ก็ให้ปรับไฟลดลงค่ะ มาเป็นไฟกลางค่อนอ่อนหรือว่าไฟอ่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ให้เคี่ยวต่อไปจนกระทั่งไก่สุกนุ่ม อาจจะใช้เวลาสักประมาณ 30-40 นาทีค่ะ ผ่านไป 20 นาทีน้ำก็เริ่มงวดลงค่ะ แม่ซีพามาดูเพราะว่ามันจะเริ่มมีไขมันเนี่ยลอยขึ้นมา ช้อนทิ้งได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ไก่สีกำลังสวยเลยค่ะ มันสุกแล้วนะ แต่ว่ายังไม่เปื่อยค่ะ ฉะนั้นต้มต่อไปอีก 20 นาทีค่ะ แม่ซีก็เคี่ยวมาครบเวลาแล้วนะคะ ทั้งหมด 40 นาที ดูค่ะ ชิ้นสวยน่าทานมากๆ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันต่อนะคะ สำหรับน้ำจิ้มซีฟู้ดส่วนผสมก็จะมีน้ำปลานะคะ ใช้น้ำปลาแท้อย่างดีเหมือนเดิม น้ำมะนาวคั้นสด น้ำตาลทราย ตัวนี้จะปรับเป็นน้ำตาลมะพร้าวก็ได้นะคะ พริกขี้หนูสวน แล้วก็สุดท้ายกระเทียมไทยค่ะ แม่ซีก็จะใช้วิธีการตำนะคะ หรือไม่ใครจะใส่เครื่องปั่นก็ได้แล้วแต่เลยค่ะ ใส่พริกขี้หนูแล้วก็ กระเทียมลงไป เสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลทราย เราจะปรุงกันในครกเลยนะคะ น้ำมะนาว แล้วก็น้ำปลาค่ะ คนให้เข้ากัน วางน้ำจิ้มลงไปตรงกลางเลยค่ะ แล้วก็ ราดน้ำซุป หรือว่าน้ำปลาของเราลงไปค่ะ ปีกไก่ต้มน้ำปลากับน้ำจิ้มซีฟู้ดของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ แม่ซีจะให้ดูความเปื่อยก่อนนะ ขออนุญาตใช้มือค่ะ นี่นะคะ เปื่อยยุ่ยแบบนี้เลย น่าทานมากๆ ชิมกันเลยค่ะ สุดยอดเลยค่ะ รสชาติเนี่ยกลมกล่อมมากๆเลยนะคะ ยิ่งทานกับข้าวเนี่ยแม่ซีว่าจะยิ่งอร่อยพอดีเลยนะคะ เนื้อไก่มีความนุ่มชุ่มฉ่ำเปื่อยอย่างที่เห็นเลยค่ะ น้ำจิ้มก็จี๊ดจ๊าดอร่อยลงตัวสุดๆ ลองไปทำกันดูนะคะ และสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ